มาเร็ว
น้องนอกสคริปต์ไปเลยเดิน
เดินน้อง
อ่ะจูงสาวไปจูงสาว
ไปจุงสาวไหม
จูงเพื่อนจูง
เขินนะเขินทำไมเขินอ่ะ
เจอกันแล้วไงเจอกันแล้วไงเจอกันแล้วไง
เขินเขินเขิน
นี่ได้เรียกน้องนี่น้องพร้อม เรียกน้องขึ้นรถเร็ว
ให้ใครนั่งข้าง
ให้ใครนั่งของพร้อมอ่ะของพร้อมของพร้อม
มา
ๆขึ้นไป จอยเหรอ
อุ้ย
จอยเหรอ
อุ้ยอย่าร้ายนะ
น้ำ
อย่าหนูนะ ไปแล้วนุ่นไปเอาคนนู้นนุ่นไปเอาคนนู้น
ระวังงูนะ สวัสดีย่างสวัสดีพี่พี่พี่บอยย่างสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย
พร้อมเปิดรายการหน่อยเร็ว
ร้องข้ามกำแพงครับบอกดิ ร้องข้ามกำแพงครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เล่นไหมพี่เขาเสียไงเนี่ย ลองลองพูดใส่ไหม นี่ป้าป้าเขา
อ่ะเสร็จแล้วตามกันเลยนะครับ ตามกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวหนุ่มๆกลางเวทีได้เลยเดี๋ยวมีเล่นเกมกันนะครับหนุ่มๆ
ฮัลโหล สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มามี มามีสวย
พร้อมกับนาฬิกาป๊าป๊า พี่กินครับพี่โบสวัสดีครับยังเขินเหรอ สวัสดีครับเขินเขินเขิน
อ่าเดี๋ยวซ้อมเพลงกันนะครับเจ้าขุนเจ้านาย
พี่พร้อมครับพี่
เพลงมาครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เราต้องหลบก่อนลูก เราต้องหลบก่อนครับ one two three ครับ ยับ
พี่ๆเดี๋ยวมีเล่นเกมกันหน่อยจ้า
ของพี่ พี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดียัง
ไปยัง
กินพี่เจยัง
ไปยัง
หล่อไหมพร้อมไปเร็วเดินเข้าไป
แม่แทบอยากจะวิ่งเข้าไป แม่แม่
โอ้เดี๋ยวไม้พี่เขาพังลูก
ไปไปคืนคืนคืนก่อนคืนก่อน
ลุงจอยหล่อ
พี่พร้อมพี่พร้อมในนั้น
สวัสดีค่ะก่อน
ในนั้นใครหล่อสุดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครหล่อสุด
ป๊าป๊า
ป๊าหล่อสุด
ไม่หล่อหล่อสุดหล่อแล้วคนที่ แล้วคนที่ยืนข้างป๊าป๊าล่ะ
หล่อไหม
คนที่ยืนข้างป๊าป๊าหล่อไหม หล่อไหม
ไม่
เอา
ไม่แต่แม่ชอบมากนะ
แฟนมามีนะ
อุ้ย
แต่ข้างๆก็สามี เอาใช่ไหม
พี่ช่วยพี่ช่วยไอ้แจ๊ค
อีลุงตุงนางอยู่นะ
ตบมือแล้วตบมือ
อะไรอะไร